ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
คุณพิจารณานี้โอ้โหมีหลายอย่างจังเลยนะฮะ มะเร็งที่รังไข่ นะครับมีก้อนเนื้อที่ตับ มีความผิดปกติที่เต้านม นะฮะ แล้วก็ยังมีเนื้องอกที่ลิ้นปี่ แล้วก็มีหูดที่ติ่งเนื้ออันนี้ผมพูดถูกหมดเลยใช่ไหมฮะ เป็นหมดเลยเหรอฮะ
ตอนแรกอ่ะ ไปตรวจสุขภาพเพื่อจะทำฌาปนกิจ
ฮะ
ที่จริง
ยังไม่เสียชีวิตเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ จะไปจะสมัครสมาชิกไง
อ๋อสมัครสมาชิกเลยเหรอฮะ
สมาชิก ค่ะ แล้ว
มีต้องสมัครเป็นสมาชิกด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะเพราะแล้วก็จะ
ผมไม่สมัครได้ไหมฮะ
แล้วแต่ค่ะ แต่ดิฉันเห็นว่ามัน จะเผื่อให้ลูกเขาได้ทำศพอ่ะ
อ่าฮะ
ก็เลยไปสมัคร แล้วเขาบอกว่าต้องตรวจสุขภาพก่อน ก็ไปตรวจหมอเขาก็ผ่านให้ แต่ว่าแล้วเลยถามหมอว่าทำไมชอบ แบบว่าแน่นหน้าอกอ่ะ
ครับ
ก็ยังนึกว่าเราแก่แล้วมันคงเป็นลมอ่ะ ลมมันขึ้นนะเลย
อ๋อลมมันตีอ่า
ลมมันตีก็กินแต่ยาลมอยู่
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็หมอเขาคลำให้บอกว่าเป็นตับโตนะ ให้รีบแล้วก็ไล่ให้รีบไป
อ๋อ
ตรวจที่โรงพยาบาล บอกว่าให้ไปรีบไปตรวจใช่นะ
ครับ
ก็ทำก็เฉยอีกก็ไม่ได้ไปตรวจ
อ่า
จนกระทั่งวันหนึ่งมันแน่น คือมันนอนก็ไม่ได้แล้วนอนก็
มันจุกแหละฮะ
ค่ะมันหายใจไม่ออกอ่ะ
อ่า ครับครับ
ค่ะ ทานอะไรก็ลำบากอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ตกลง เธอก็ทนไม่ไหวแล้วก็เลยไปหาหมอค่ะ
อืม
เป็น ไม่เขาบอกว่าน้ำมีน้ำบอกอ้าวเกิดจากอะไร เขาก็ไปซาวคนนี้ไปซาวแล้วก็ไปเข้าไอ้ระบบคอมพิวเตอร์นะ
ครับ
ไปเอ็กซเรย์แล้วปรากฏว่าเป็นมะเร็งที่รังไข่หมอเขาบอกแค่นั้นน่ะ
อืมอืม
ไม่ได้เกี่ยวกับตับเลยนะหมอเขาไม่พูดถึงตับตอนนั้นอ่ะ
อ่า
แล้วก็นัด จากเดือนพฤศจิกาทัน จนเดือนเมษาปี49แล้ว
อ๋อฮะ
ค่ะ48ตอนนั้นปลายปี48ไปทาง
ครับ ประมาณ 6 ปีมาแล้วนะฮะ
ไม่ถึงค่ะ 5 ปีค่ะ
ห้าปี อ่า 5 ปี
แล้วก็หมอเขาก็เลยนัด ตัดผ่าตัดมา
อืม
ผ่าหมดผ่าเอาออกหมด แต่ว่ามันไม่หมดทีเดียวหรอก มันก็ยังมีเศษอะไรเหลืออยู่บ้างเพราะหมอก็บอกเอาออกไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ให้เคมีมาทั้ง ให้เคมีมา3 ปี
อ๋อผ่านคีโมมาแล้ว3 ปีอ่าฮะ
ค่ะค่ะให้คีโม3 ปี ความที่ไม่เอาใจใส่อะนะเต้านมข้างซ้ายเนี่ย มันแข็งอยู่แล้วก็หัวนมก็เข้าไป แต่ว่าบุ๋มเข้าไปอ่ะนะมันไม่
อืม ครับ
เหมือนข้างขวามันผิดปกติก็เที่ยวถามคนนั้นคนนี้เขาบอกว่าของเขาไม่เป็นบอกเอ้าทำไมของเราเป็นเราก็นึกในใจเออช่างมันเถอะมันไม่เห็นเป็นอะไรก็ไม่เจ็บไม่ปวดอะไรใช่ไหม
มันผิดปกติอ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วก็บอกว่าถ้าเป็นมะเร็งนี่มันจะมีน้ำอะไรไหลออกมาเออไม่เห็นมีอะไรสักอย่างหนึ่งมีแต่แข็งอย่างเดียวแล้วมันเข้าไป
อืม อืม
ก็ไม่ใส่ใจจนกระทั่งวันหนึ่งเพื่อนเนี่ย บอกกัลยาณีเนี่ยแหละ
ครับครับ
เขาก็บอกว่าของเขาหายนะลองเอานี่มากินไหมบอกเออเหรอเออก็ชวนกันมาซื้อไป
อืม เดี๋ยวผมสรุปนิดนึงว่าจากการผ่าตัดนะครับเอามะเร็งที่รังไข่ออกไป
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับก็มีอาการเต้านม
ค่ะ
ที่แข็ง
มันแข็งมาตั้งนานแล้วอ่ะพอ
แล้วตับนะฮะ
ที่ตับก็ไม่ทราบจนกระทั่งถามหมอหมอตอนให้เคมีเสร็จเนี่ยหมอก็บอกว่าเหลือเซนหนึ่ง
อืม
แล้ว
ก็ให้เคมีไปก็เหลือแค่เซนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้คือได้เริ่มมารับประทานบิม
ค่ะ บึมค่ะ
นะฮะ
แล้วไปให้หมอหมอเขาแกมอีกครั้งหนึ่งก็บอกไม่มีแล้วนี่เขาบอกไม่เห็นมีที่ตับถามหมอดู
ที่ตับหายไป
ค่ะ แล้วที่นมก็นิ่ม
แล้วที่
มันก็นิ่มขึ้นมันหายมันจากแข็งมันก็หายแบบมันนิ่มหมด
อ่าฮะ ผมว่าแข็งดีกว่านะฮะ เออ มันนิ่มมันไม่ดีนะ
มัน นี่มันก็ดีแล้วก็หัวนมก็เริ่มออกมาค่ะ
หัวนมเริ่มชี้แล้ว
ยัง
เออ
ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่
อ๋อคือเริ่มปกติ
ค่ะเริ่มดีขึ้นมาค่ะก็ออกมา
นะฮะ อือฮะ ครับ
ไม่เหมือนแต่ก่อนนะคะอย่างเอ๊ะงงเหมือนกัน
แต่ก่อนก็ยังกังวลอยู่
ไม่อะค่ะมันไม่ได้กังวลอะไรปล่อยมันช่างมันอย่างนี้
โอ้โหเป็นขนาดนั้นยังไม่กังวลอีกเหรอฮะ
จริงค่ะจริงๆค่ะเรื่องจริงไม่
เหรอฮะ
เขาเป็นคนไม่ใส่ใจ
ไม่สนใจจริง
ไม่ใส่ใจในร่างกาย
ไม่รักตัวเองเลยเหรอฮะ
ใช่ไม่รักไม่รัก
ก็ มันไม่ใช่อ่ะก็มันไม่เจ็บเนี่ยก็เลยก็ถ้ามันเจ็บแล้วถึงจะไปหาหมอนะปกติ
อ๋อถ้ามันจุกอย่างวันนั้นถึงไปหาหมอนะฮะ
ใช่ใช่อ่ะถ้าไม่จุกก็คงไม่ไปอ่ะ
น่าตีจริงๆนะ รักตัวเองขนาดนี้เลยฮะอาจารย์ครับ
ไม่
เป็นทั้งมะเร็ง มีตับมีก้อนเนื้อที่ตับนะฮะแล้วก็มีความผิดปกติที่ทรวงอก ไอ้สามสี่อย่างเนี่ยบิมมันเข้าไปทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันได้ยังไงฮะ ผมเป็นอาจารย์ผมคงปวดหัวเหมือนกันนะฮะ
กำลังเกี่ยง กำลังเกี่ยงกันอยู่ไม่ใช่ค่ะกำลังเกี่ยงกันอยู่บางทีอาจารย์พิเชษก็อาจจะตอบดีกว่า
โอเค ก็ทั้งสองอาการมันก็เกิดขึ้นจากมีสิ่งแปลกปลอมเกิดขึ้นในร่างกาย
ครับ
ค่ะ
คือถ้าย้อนกลับไปที่เมื่อกี้อาจารย์พูด
ใช่ไหมครับ ก็กลับไปสู่ที่การทดลองของเรานะที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์นะ
TH1 อ่าฮะ ครับ
ก็กินแคปซูลตัวนี้แล้วในอาสาสมัครเนี่ยมี TH1 เพิ่มขึ้น TH1 เพิ่มขึ้น
อืม
แล้ว TH1 เนี่ยมันก็จะหลั่งอินเตอร์เฟอรอนแกมมา แล้วก็ tumor necrosis factor นะครับซึ่งก็ทำให้เม็ดเลือดขาวนักฆ่าพวก
ครับ
phagocyte NK cell cytotoxic T cell
อืมอืม
ซึ่งเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่จัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งแปลกปลอมทั้งหลายแหล่ก็ค่อยๆหายไปนะครับ
อืม
จากการที่เรามีการหลั่ง interferon gamma แล้วก็ tumor necrosis factor นั่นเอง
ครับ
คือที่มี TH1 มากขึ้นนะครับ
ครับ
มันสิ่งแปลกปลอมมันก็ค่อยๆหายไปหายไปนะครับและในที่สุดแล้วก็เป็นปกตินะครับ
อืม ครับ
ทั้งสองอาการเนี่ยผมว่าเกิดขึ้นเนี่ยก็คือก้อนเนื้อนะฮะซึ่งมันเกิดขึ้นไม่เหมือนปกติในร่างกาย
อ่า
อืมอืม
ครับ
อ่า
นะครับซึ่งมันเป็นอาการที่ตอนนี้สบายใจขึ้นทราบมาก่อนไหมครับว่ามันเกิดจากปฏิกิริยาของ
ค่ะ แต่คิดว่าเป็นมะเร็งนั่นแหละค่ะเพราะว่าตามผิวตอนหลังๆเนี่ยให้เคมีแล้วก็เป็น
ครับ
มีปุ่มปุ่มขึ้นมานี่ เหมือน
เป็นติ่งเนื้อ
เหมือนหืดเหมือนหูดน่ะเหมือนหูดน่ะค่ะ
หูด เออ
เป็นตรงนั้นตรงนี้ขึ้นมาเรื่อยเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็พอเรากินในนี่เอ๊ะหายหมดเลย
คุณพจนาอายุเท่าไหร่แล้วฮะขออนุญาต
67ค่ะ
คือปกติเขาไม่ให้ถามสุภาพสตรีสาวๆนะฮะว่าอายุเท่าไหร่นะฮะ
ไม่เป็นไรค่ะถามได้สังขารมันจริง
67นี่ปลงแล้วเหรอฮะ
ปรงนะปรงตั้งแต่ มันแล้วตั้งแต่เป็นมะเร็งนะปรงนะ
และตอนนี้นะฮะพอรู้สึกว่าทุกอย่างหายดีเป็นปกติ
ตอนนี้ ก็ยัง ปรงอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ
ไม่ต้องปลงแล้วฮะผมว่าใช้ชีวิตกลับมาเป็นสาวๆได้นะฮะ
ก็
อาจารย์ครับเชิญครับ
ที่จริงคุณพจนีทำถูกแล้วนะคะ
เป็น ค่ะ
ก็คือว่าการที่เราไม่กังวลกับโรคของเราเนี่ย
ครับ
อันนี้มันเสริมภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ
อืมอืม
เลยค่ะ
ถ้าใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่กับโรคอย่างมีความสุขเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็อันเนี้ยจะเสริมภูมิคุ้มกันด้วยอีกอย่างหนึ่งคุณพจนีตัด รังไข่ออกใช่ไหมคะ
ตัด
ค่ะค่ะ
แล้วหมอบอกมันมีค้างอยู่
มีค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยมันอาจจะกระจายไปที่อื่นได้นะคะศัพท์ทาง
ค่ะ
อืม
แพทย์เขาเรียก metastasis นะคะ
ค่ะ
มันสามารถกระจายไปที่อื่นได้
ครับ
นะคะ อ๋อถึงขั้นนั้นเลยนะคะ
อ่า
ค่ะค่ะ
อ๋อแต่ตอนนี้ดูแข็งแรงดีนะคะ
ครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะอารมณ์ดีเป็นปลงได้เนี่ยดีแล้วล่ะค่ะ
ครับ คือแต่ผมเห็นด้วยกับอาจารย์อภัยนะที่บอกว่าเราเวลาเราเป็นโรคอะไรเนี่ยอย่าไปเครียดพยายามศึกษาหาความรู้แล้วก็ปรับตัวในการที่จะใช้ชีวิตอยู่กับโรคโรคนั้นแต่อย่าให้มันเป็นถึงขนาดนี้ ถึงค่อยมาคิดได้ว่าจะอยู่กับมันนะฮะ คือถ้าเริ่มเป็นตั้งแต่เล็กๆเนี่ยต้องเริ่มแก้ไขแล้วล่ะนะฮะอย่าปล่อยให้
มา
ค่ะโทษนะคะโดยปกติเนี่ยนะคะคนเราถ้าอายุเยอะขึ้นเนี่ย
ครับ
โอกาสที่จะเป็นโรคนั้นโรคนี้มีเยอะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
ควรจะตรวจสุขภาพประจำปี
ถูกต้องครับ
นะคะ อย่างน้อยปีละหน
อืม
โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยอายุ50ขึ้นนี่ควรจะไปเริ่มตรวจแล้วนะคะเพราะผู้หญิงเนี่ยจะมีโรคอะไรหลายอย่างที่มากกว่าผู้ชายส่วนผู้ชายก็อายุ60ขึ้นก็ต้องเริ่มตรวจเหมือนกันเพราะว่าจะมี
ครับ
เกี่ยวข้องกับพวกต่อมลูกหมากซึ่ง
ครับ
ผู้ชายจะเป็นเกือบทุกคนนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าทิ้งไว้มันอาจจะกลายเป็นมะเร็งทีหลัง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราต้องไปตรวจสุขภาพประจำปี ตอนนี้บัตรทองไม่เสียสตังค์แล้วก็ตรวจได้ฟรีนะคะ
โอ้ผมยังไม่เคยมีเลยฮะ รู้สึกไม่ใช่เป็นคนไทยยังไงชอบกลนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้สุขภาพแข็งแรง นะครับเริ่มรักตัวเองมากขึ้นไหมฮะ
ค่ะ เฉยๆค่ะ
เฉยๆเนี่ย แหมจริงๆเลยผมเป็นลูกเป็นหลานน่าจะดีใจแทนจริงๆนะฮะ <laughs> คุณแม่ไม่กังวลอะไรเลยนะครับยังไงก็วันนี้ก็ยังบิมต่อไป
ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ค่ะค่ะค่ะ